แพท ณปภา นางเอกสุดแซ่บและคุณแม่สายสตรอง กลับมาสร้างกระแสให้แฟนคลับฮือฮากันอีกครั้ง หลังโพสต์ภาพคู่สามีสุดหล่อพีชานนท์ในลิฟต์พร้อมแคปชั่นเบาๆว่า ไปกับหนุ่มคู่ใจ แฮชแท็กไอต้าว แต่งานนี้กลับกลายเป็นว่าโฟกัสไม่ได้อยู่ที่ความหวานของคู่รักเท่านั้น เพราะสิ่งที่หลายคนหยุดมองไม่ได้ ก็คือหน้าท้องของแพทที่ดูนูนขึ้นอย่างชัดเจนในเสื้อเอวลอยตัวจิ๋ว ท่าโพสยกแขนของแพทเผยให้เห็นรูปร่างช่วงหน้าท้องอย่างชัดเจน ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันรัวๆว่า น้องมาแล้วแน่ๆ แม่มีเบบีแล้วใช่ไหม รอทายเพศอยู่เลยแม่ และยินดีด้วยนะคะแม่ ดีใจมากเลย กลายเป็นภาพเดียวที่สร้างความตื่นเต้นบนโลกโซเชียลอย่างล้นหลาม ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่าแพทกับสามีหนุ่ม ได้เดินหน้า plan เรื่องลูกอย่างจริงจัง ถึงขั้นเข้าปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการมีบุตร และตอนนี้ดูเหมือนแฟนๆ จะเริ่มเห็นสัญญาณดีๆ แล้ว เพราะรูปร่างของแพทในภาพล่าสุดนั้น แทบไม่ต้องพูดอะไรเพิ่ม หลายคนก็ฟันธงทันทีว่าน้องมาแล้วแน่นอน ความสัมพันธ์ของแพทและพีชานนท์ช่วงหลังมานี้ก็ดูอบอุ่นและแน่นแฟ้นมาก ทั้งคู่มักมีภาพคู่หวานๆ ออกมาให้เห็นบ่อยครั้ง และล่าสุดกับโมเมนต์ชวนยิ้มในลิฟต์ก็กลายเป็นไวรัล เพราะแฟนๆ ต่างพากันลุ้นและตื่นเต้นกับการลุ้นเพศเบบีกันแบบเต็มสูบครับ